อเมริกาไม่อยากให้จีนเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเทียบเท่าเขา
อืม ค่ะ
แปลว่าเขาเองต้องกีดกันทุกอย่าง ไม่ให้จีนใหญ่เท่าเขาได้
ค่ะ
คนที่กระทบแน่นอนคู่ค้าของสหรัฐอย่างแม้ว่าประเทศไทยเองเนี่ยนะครับการส่งออกในอุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมที่ที่กระทบโดยตรงเนี่ยครับก็จะทำให้เรามีการส่งออกได้น้อยลง
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการเติบโตทางด้านการส่งออกของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
น่าจะตกลงเหลือประมาณสักสองกว่า กล้าที่จะ cut loss ถ้าเราไม่รีบตัดสินใจมันอาจจะไหลลงไป มันไหลลงไปเยอะยิ่งเยอะเท่าไหร่ เรายิ่งไม่กล้า
ค่ะ
cut loss ไปอีก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์สวัสดีครับต้องขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะ วันนี้ต้องบอกว่าที่เชิญดรพิพัฒน์พงศ์มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมานะคะ เราเห็นภาพเศรษฐกิจหลายประเทศทั่วโลกเลยที่มีความผันผวนอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟากของสหรัฐเอง จีนเองนะคะ รวมถึงภาพของความขัดแย้งระหว่างประเทศในหลายประเทศทั่วโลกเลย ต้องบอกว่ามันเป็นปัจจัยที่แน่นอนว่ามันเกี่ยวข้องกับการลงทุนนะคะ ทีนี้ในมุมมองของนักลงทุนเองค่ะ อยากให้ดรพิพัฒน์พงศ์แนะนำสักนิดนึงค่ะว่าเราจะต้องติดตามปัจจัยอะไรบ้างที่มีคีย์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ
ครับในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับคุณเมย์ทางสหรัฐเองเนี่ยมีการเติบโตนะครับ จี ดี พี เพิ่มขึ้นมาเหนือคาดหมายนะครับเพราะว่ามีการ spending มีการเติบโตของหุ้น ประเภทที่เป็นเทคโนโลยีเข้ามานะครับคราวนี้พอมาปีนี้เนี่ยเปิดต้นปีมาเนี่ยอาจจะมีนโยบายใหม่นะครับเข้ามาเสริมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจดูจะผันผวนมากทาง KWealth ของกสิกรไทยนะครับก็คิดว่าห้าปัจจัยหลักที่สำคัญ
ค่ะ
จะแรกเนี่ยนะครับก็คือนโยบายของท่านประธานาธิบดีสหรัฐแน่นอนนะครับ
อ๋อแน่นอน
American First นะครับเน้นในแง่ของมุมของ Economy เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเขาดูแลประเทศเขาเป็นหลัก
อืม
ทำอย่างไรให้ Economy ของเขาเนี่ยเติบโต
ค่ะ
และ dominate
อืม
โลก แน่นอนนะครับ คนที่เหลือก็จะมีความสำคัญน้อยลงในสายตาเขา เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการ move ของสหรัฐเนี่ย คงจะมีผลกระทบ ต่อคนอื่นนะครับ
ค่ะ
ในการขึ้นภาษีนำเข้านะครับขึ้นภาษีนำเข้าเนี่ยก็จะ protect สหรัฐระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าคนที่กระทบแน่นอนคู่ค้าของสหรัฐอย่างแม้ว่าประเทศไทยเองเนี่ยนะครับการส่งออกในอุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมที่ที่กระทบโดยตรงเนี่ยครับก็จะทำให้เรามีการส่งออกได้น้อยลง
อืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการเติบโตทางด้านการส่งออกของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
น่าจะตกลงเหลือประมาณสักสองกว่า
อืม
นะครับการเติบโตในปีนี้เนี่ยตัวเลขก็จะลดลงคราวนี้นโยบายนี้
ค่ะ
ยังไม่รู้ว่าอเมริกาใช้แล้วจะดีจริงหรือไม่นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ขึ้นภาษี
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จี ดี พี อเมริกาโดนกระทบด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ เพราะต้นทุนของเขาเองก็จะสูงขึ้น
ก็สูงขึ้นค่ะ
ใช่ไหมครับ ก็จะกระทบไปหนึ่งกว่า เพราะฉะนั้นการใช้มาตรการนี้เนี่ยต้องใช้อย่างระมัดระวัง ปัจจัยที่สองหนี้สาธารณะของทั้งโลกเนี่ยมันเติบโตอย่างเร็วมากนะครับ
ค่ะ
การที่เรามีหนี้สาธารณะใหญ่กันขนาดนี้ในแต่ละประเทศเนี่ยนะครับ ก็แปลว่าอาวุธที่จะมาใช้ในการกู้ในระดับประเทศ อาวุธของรัฐบาลเนี่ยก็ จะลดลง
ค่ะ
นะครับ ก็จะมีพื้นที่หรือ room ที่จะไปกู้เนี่ย ต่ำลงเช่นเดียวกัน ของเราเองก็ใช้ย่อยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยจะไปกู้
ต้องเลย
มาเพิ่มเนี่ยก็อาวุธนี้ก็จะเริ่มยากแหละ
ยากแล้ว ค่ะ
นะครับ ก็รอดูกันก่อนว่าว่าแต่ละคนเขาจะปรับเพดานเพิ่มอย่างไรกันยังมีปัจจัยที่สามนะครับ
ค่ะ
ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ อันนี้
อืม
เห็นเต็มที่นะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐ กับประเทศอะไรนะครับ
จีน
จีนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทุกคนทราบกันดี สหรัฐกับจีนนะครับ เพราะมันกลับไปอเมริกา first คล้ายๆกันนะครับเลยทำให้
ค่ะ
อเมริกาไม่อยากให้จีนเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเทียบเท่าเขา
อืม ค่ะ
แปลว่าเขาเองต้องกีดกันทุกอย่าง ไม่ให้จีนใหญ่เท่าเขาได้
ค่ะ
ก็เลยมี policy เหล่านี้ออกมาค่อนข้างมากนะครับ นอกจากนั้นเองยังมีสงครามเนาะ รัสเซียกับยูเครนก็ยังไม่จบนะครับ Middle East ก็ยังไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น รวมมาจนถึงในช่องแคบไต้หวัน ก็
ค่ะ
มีกลิ่นอายของสงครามอยู่บ้างนะครับ
ค่ะ
ว่ามีภาวะตึงเครียดกันกันอยู่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่น่าจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยที่สี่ แนวโน้มดอกเบี้ยนะครับ แนวโน้มดอกเบี้ยเนี่ย จะเห็นได้ว่าช่วงที่แล้วเนี่ยเราเรามีดอกเบี้ยขึ้นกันมาเยอะมากเนาะที่อเมริกาเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหมครับ ก็เลยวิ่งกันเร็วเลยนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจหลังโควิดก็ก็ร้อนแรงขึ้นมากนะครับ คราวนี้ เราขึ้นมาแล้วแล้วเป็นยังไง ตอนนี้เริ่มมีแนวโน้มดอกเบี้ยขาลง
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เกิดแล้วว่าเอ๊ะมันมันขึ้นไปสูงเกินไปแล้วนะครับ ถ้ามันสูงเกินไปก็เศรษฐกิจก็จะจะมีปัญหาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เราเองประเทศไทยเองก็มีดอกเบี้ยส่วนต่างกับสหรัฐค่อนข้างมาก เราก็จำเป็นที่ต้องขึ้นตามไป
ค่ะ
นะครับ แต่ณวันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์นะครับกนง.ลดดอกเบี้ยลงมา ถ้าเราอยู่ในแนวโน้มดอกเบี้ยขาลง ก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลแน่นอนกระทบต่อการลงทุนนะครับ
ค่ะ
ว่าเราจะเลือกสินทรัพย์ตัวไหนดีที่
ค่ะ
ที่อาจจะช่วยพยุงปัจจัยอื่นๆเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยขาลงก็น่าจะเป็นประโยชน์ของผู้ลงทุน
ค่ะ
อยู่นะครับปัจจัยที่ห้านะครับก็คือ
อืม
เอ ไอ นะครับ
ค่ะ
เอ ไอ มาแน่ๆนะครับ ปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีนี้มาแน่ๆคงไปต่อ หลายต่อหลายอย่างงานบางฟังก์ชันอาจจะทำให้เรา productive มากขึ้นนะครับ คือเราเก่งขึ้น คนเราเก่งขึ้นทำงานได้มากขึ้น ก็เป็นข้อดี
ค่ะ
แต่ในทำนองเดียวกันงานง่ายๆที่ เคยใช้คนทำก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้คนเหล่านั้นแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น job function เหล่านั้นหรือลักษณะงานเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะถูก เอ ไอ ทดแทนไป ก็ดูแล้วมันก็จะเป็นทั้งบวกทั้งลบอยู่ในตัวเดียวกัน
ค่ะ แล้วอย่าง เอ ไอ อันนี้ถ้าสมมุติว่าเรามองในมุมของ job อ่ะแน่นอนว่าอาจจะมาแทนที่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ถ้าได้มองในมิติของการลงทุนมันจะมาแทรกในส่วนไหนบ้าง
ในแง่ของการลงทุนคือถ้าเราลงทุนในอุตสาหกรรมที่ใช้ เอ ไอ มา enable ได้ คือเอามาใช้ได้ดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็แปลว่าอุตสาหกรรมนั้นอาจจะต้นทุนถูกลงใช่ไหมครับ
ค่ะ
เติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ สามารถตอบสนองความต้องการทางด้านธุรกิจได้ดีนะครับ ก็จะมีความเติบโตขึ้นไปต้นทุนต่ำลง
ค่ะ แปลว่า เอ ไอ มาแน่สำหรับปี
มาแน่มาแน่
สองพันยี่สิบห้านี้เราต้องติดตามค่ะ
มาแน่ นะครับ เพราะฉะนั้นห้าปัจจัยนะครับ
ค่ะ
ฝากไว้คอยติดตามกันไปนะครับ
อ่า โอเค อันนี้เป็น ห้า ปัจจัยหลักๆเลยเนาะที่อันนี้คือเป็นแค่คีย์หลักก็ดูรู้สึกว่าเป็นทั้งความเสี่ยงและโอกาสที่ที่เยอะมากแล้วนะคะ
ห้าปัจจัยหลักๆเลยครับ เยอะแล้ว ใช่
แต่ทีนี้ปัจจัยเหล่านี้ค่ะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพอเวลาที่นักลงทุนเห็นข้อมูลเหล่านี้มากขึ้นเห็นการเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้อาจจะรู้สึกลังเลหรือว่าชะลอการลงทุนไปจนปฏิเสธไม่ได้ว่าเราก็อาจจะเสียโอกาสในการลงทุนที่มันซ่อนอยู่ในปัจจัยเหล่านี้เช่นเดียวกันถูกต้องไหมคะ
อืม อ้าวคุณเมย์ ให้ประโยคนี้เด็ดมากเลยนะครับอ้อโอกาสในการลงทุน
ค่ะ ใช่ค่ะเราอาจ ถูกต้องใช่เราอาจจะพลาดโอกาสไปเพราะฉะนั้นแล้วในฝั่งของกสิกรไทยเองค่ะเรามีตัวช่วยอะไรคะในการที่จะ support ลูกค้าของเราให้สามารถตัดสินใจกล้าคว้าโอกาสในความผันผวนเหล่านี้ได้ค่ะ
อันที่หนึ่งนะครับเราถือนโยบายดูแลลูกค้าเป็นหลักนะครับแปลว่าความสัมพันธ์ของเรากับลูกค้าเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวนะครับนอกจากการลงทุนแล้วเรายังมีการดูแลเรื่องของธุรกิจของลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการจับจ่ายใช้สอยของลูกค้าเรื่องของเอ่อเงินฝากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูแลทั้งธุรกิจและส่วนตัวและจริงๆรวมไปถึงครอบครัวด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามอบให้กับลูกค้านั้นนะคือความสัมพันธ์ระยะยาวและดูแลอย่างจริงจังนะครับนั่นคือปัจจัย
ค่ะ ค่ะ
philosophy หลักของเรานะครับ
ค่ะ
อันที่สองที่เรามีให้นะครับเรามีให้คือเรามีความหลากหลายของผลิตภัณฑ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนเนี่ยตอนนี้ไม่ว่าจะซื้อของกสิกรเองหรือจะไปซื้อของผู้ให้บริการอื่นๆเนี่ยผู้ให้บริการอื่นๆเนี่ยเราดูแลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าอยากได้อะไรนะครับเราก็พยายามไปหาสิ่งเหล่านั้นมาให้ตอนนี้เราจะมีแพลตฟอร์มต่างๆนะครับจะเห็นได้ว่านอกจากคนนอกจากผู้ให้บริการของพวกเราแล้วเนี่ย
ค่ะ อื่น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องเรียกว่ามีมีศักยภาพทางด้านดิจิทัลค่อนข้างเยอะนะครับก็แปลว่าสิ่งที่อยู่ในมือถือหรือเทคโนโลยีแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย
ค่ะ
สามารถส่งมอบให้กับลูกค้าได้อย่างรวดเร็วทันใจ
ซึ่งก็ผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าเป็น device ที่เราใช้อยู่แล้วอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ ก็พอจะผ่านแอปพลิเคชันที่เป็น K plus ที่ทุกท่านคงจะมีอยู่นะครับ
ค่ะค่ะเมย์เองก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับ
ครับขอบคุณมากครับ
K Plus นะคะก็เซิร์ฟได้ดีเลยทีเดียวนะคะในฐานะของลูกค้า
ครับ
แต่ทีนี้นอกเหนือจากบริการเหล่านี้แล้วค่ะ เรายังสามารถที่จะ support ในเรื่องของข้อมูล
แน่นอน
ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนให้กับลูกค้าได้ยังไงอีกบ้างอะคะ
ครับ เนื่องจากว่าเราเองเนี่ยนะครับเมื่อกี้ที่บอกว่าช่องทางที่ไปหาลูกค้าเนี่ยเรามีทั้งคนทั้ง
ค่ะ อืม
ดิจิทัลแพลตฟอร์มที่แข็งแกร่งเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับในแง่ของข้อมูลเองเนี่ยเรามีทีมงานที่
ค่ะ
KWealth นะครับที่เป็น คนคอยดูแลและมอนิเตอร์ ข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นในทั่วโลกนะครับธนาคารกสิกรไทยนะครับเราจริงๆเนี่ยมี partner ที่แข็งแกร่งมากนะครับไม่ว่าจะเป็น partner ระดับโลกอย่าง เจ พี Morgan นะครับ Asset Management แล้วก็ Lombard Odier ที่เป็น private bank นะครับนอกจากนั้นในเครือของธนาคารกสิกรไทยเองเนี่ยนะครับเรามีทั้งศูนย์วิจัยกสิกรไทยมีทั้ง
ค่ะ
KSecurities KAsset นะครับเรามีบุคลากรที่มีความรู้ในเรื่องของการลงทุนนั้นมากมายนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยคงจะมีการผสมผสานนะครับเราผสมผสานความรู้ความสามารถจาก partner ระดับโลกนะครับแล้วก็ทีมงานภายในนะครับร่วมกันที่จะส่งมอบข้อมูล คำแนะนำและเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ
ให้กับลูกค้าผ่านเครื่องมือต่างๆของเราครับ
เรียกได้ว่ากสิกรไทยของเรานะคะเตรียมพร้อมทั้งในเรื่องของข้อมูลเนาะความแม่นยำแล้วก็ถูกที่ถูกเวลาด้วยนะคะที่จะ
ครับ อืม
support ให้ลูกค้าสามารถกล้าที่จะตัดสินใจคว้าโอกาสในการลงทุนในสภาวะที่เรียกได้ว่าผันผวนมากๆเช่นนี้นะคะอันนี้ก็เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะแต่ทีนี้อยากให้ปิดท้ายนิดนึงค่ะดร.พิพัฒน์พงศ์ว่าถ้าณเวลานี้เราให้คำแนะนำเอาแค่คำแนะนำเดียวเลยค่ะกับนักลงทุนณเวลานี้คิดว่าคำแนะนำการลงทุนในปี
ผันผวนสุดๆ ใช่ครับ ครับ อืม
สองพันยี่สิบห้า นี้จะเป็นอะไรคะ
ในภาวะที่ผันผวนนะครับผมคิดว่าไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเนาะในโลกที่จะรู้อนาคตที่แม่นยำนะครับที่อยากแนะนำเลย คืออันที่หนึ่งและอันเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
กล้าที่จะ cut loss
อืม
ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับต้องเรียนว่า
ค่ะ
กล้ากล้ากลัวๆถ้าเราไม่รีบตัดสินใจมันอาจจะไหลลงไปได้อีกแล้วถ้าสมมุติว่าเรามันไหลลงไปเยอะยิ่งเยอะเท่าไหร่เรายิ่งไม่กล้า
ค่ะ ค่ะ
cut loss ไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา ตั้ง เขาเรียกว่า threshold เนาะของเราเองเนี่ย
ค่ะ อืม
ไว้ที่เท่าไหร่เนี่ยนะครับ อพอมาถึงตรงนั้นเราควรจะต้องกล้าตัดสินใจที่จะ cut loss แล้วเราก็ไปลงทุนใน สิ่งที่มันมี opportunity หรือเหมาะสมมากกว่า
ค่ะ
นะครับอันนี้คงจะเป็นสิ่งที่อยากจะฝากไว้เพราะมันผันผวนจริงๆครับ
ค่ะเรียกได้ว่าวันนี้นะคะเราได้เห็นทั้งในส่วนของปัจจัยต่างๆนะคะที่เข้ามาส่งผลกระทบต่อการลงทุนของเราและที่สำคัญเลยก็คือเราได้เห็นเครื่องมือสำคัญด้วยนะคะจาก KWealth นะคะที่สามารถ support เราในเรื่องของข้อมูลให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายการลงทุนได้อย่างชัดเจนในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณดร.พิพัฒน์พงศ์เป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณเมย์